ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้สัญญา พามารีวิว โทรศัพท์มือถือ ซื้อให้ลูกนะคะ จากเพจหนึ่งนะคะ ว่าตรงปกไหม นะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ก็ ซื้อให้ลูกค่ะ เพราะว่าลูกเขาไม่มี ไว้เรียนไง ก็ไม่แพงหรอกค่ะ เอ้า ไปไหนเนี่ย กรรไกรจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ นี่จ้ะ ก็แกะเลยเนาะคะ เพราะลูกเขาไม่มีโทรศัพท์ไว้เรียนหรือ ราคาถูก มันก็ไม่แพงนะคะ ว่าตรงสเปคไหมพี่น้อง นี่ค่ะ นะคะ ก็รีวิวไว้เลย เผื่อมีอะไร อันนี้ก็แบบว่า แกะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง โอเคนะคะ นี่ค่ะ ของแถมไม่มีนะคะ พี่น้อง รุ่น vivo นะคะ vivo Y50 นะคะ คือว่า เป็นของนำเข้านะคะ พี่น้องค่ะ ก็แบบว่า ไม่มีของแถมอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็ นี่ค่ะ ประตรงสเปคที่เรา ต้องการไหมอะไรอย่างนี้นะคะ พี่น้อง เพจนี้คือว่าโอเคนะคะ สั่งเมื่อ2วันที่แล้วก็ได้ของ 2 วันนะคะ ลูกชายคนหนึ่งแม่ก็ซื้อมาให้แล้ว แม่เขาเอามาให้ไง ก็เลยอีกคนหนึ่ง ไม่มี สัญญาเลยต้องสั่ง ให้ลูกไง สั่งให้ลูก มันจะแย่งกันครับพี่น้องค่ะ นี่เปิดแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง N ว้าว โอเค นะคะพี่น้อง ว่าโอเคไหม ว่ามีอะไรมั่งนะคะ ว่ามีอะไรมั่งนะคะ พี่น้อง ก็หูฟังนะคะ ก็มีหูฟัง แล้วก็สายชาร์จ แล้วก็แบตเตอรี่ นะคะ แล้วก็ กันกระแทกไอ เคสนะคะ เคสใสนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะพี่น้องสเปค นี่ค่ะ สเปคก็สวยงามอยู่นะคะนี่ค่ะ สวยงามนะคะพี่น้องนี่ ขอลองก่อนนะคะ ว่าเปิดตรงไหน อะไรยังไง ต้องใส่แบตเตอรี่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ นี่ค่ะ นี่ นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็ ใส่แบตเตอรี่ นะคะ นี่ค่ะ ใส่แบตเตอรี่ดูนะคะพี่น้อง ค่ะ ก็ใส่ซิมเลยดีไหม ลองดูนะคะพี่น้อง สัญญาก็ใส่ซิม ก็ซื้อซิมไว้ให้แล้วซื้อให้ลูกไว้ให้ลูกแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ ราคามันถูกเนาะ ราคาคือว่า ของก๊อปอะไรอย่างเงี้ยของแบบว่า ของ นะคะ นี่ค่ะ นี่ของอันนี้ก็ งง ใส่ซิมเนี่ย นี่จ้ะ นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ถ้าของไอ้นี่จะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง สัญญาก็ไม่เข้าใจว่า นี่ค่ะ ใส่ซิมแล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็ ปิดฝาลูกก็ชอบสีนี้ไง มันเป็นสีขาวออก ฟ้าฟ้าเป็นสีฟ้านะคะพี่น้องนะคะนี่ค่ะ นี่ ก็เปิดดู ก็เปิดนะคะ เนี่ยเปิดค่ะ นี่ค่ะ เปิดแล้วค่ะ นะคะก็สวยดีนะคะเนี่ย ก็สวยดีตรงสเปคที่เราสั่งไปนะคะพี่น้อง ตรงสเปคที่เราสั่งไปนะคะ โอเค นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสัญญาก็ นี่มันก็ลื่นไหลดีนะคะพี่น้อง ลื่นไหลดีจ้ะ นี่ค่ะ ไม่เข้าใจ นี่ <laughs> ก็สวยดีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสัญญาก็ จะ อันนี้ซิมใหม่ ใส่ซิมใหม่นะคะพี่น้อง นี่ ซิมไม่ อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว ซิมเริ่มมาแล้ว ซิม โอเคค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ก็สวยอยู่นะคะ โลกก็ happy นะคะ ราคาถูกนะคะ พี่น้องก็ นี่ค่ะ ของ vivo นำเข้านะคะ พี่น้อง ลื่นไหลดีนะคะ ลื่นไหลดีนะคะ เดี๋ยวสัญญาก็ไปตั้งค่าก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ โอเคนะคะ นี่ก็ตรงกับสเปคที่สัญญาสั่งนะคะ โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ